อ่ะ เริ่มมาละอ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเขตเอง อยู่กับเกม Seven Knight เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปดูคอมเมนต์มา มีคนเดียว <laughs> มีคนเดียว ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มารับชมคลิปของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์แรกที่มาคอมเมนต์ใน channel ผมนะฮะ สุดยอด โอเค วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่อง skill skill ต่างๆ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตอนเย็นจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปการ spoil patch นะฮะ โอเค วันนี้มาอยู่กับการทดลองว่า เอาไม่ใช่ไม่ใช่ มาดู patch ดูเฉยๆ โอ้ มันเอาบอกตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ปิดจากคุณนันทิกาทานะฮะ นันทิกาทา เขียนเขาเขียนอย่างเงี้ยในเพจ Seven Knights for Kakao นะฮะ ก็ปิดอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์ Seven Knight อัปเดต ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลาตีหนึ่งถึงตีห้าประเทศไทยนะครับ เพิ่มฮีโร่ใหม่ เอลิส กลุ่มเพนทากอน skill มาหลังเที่ยงคืนนะครับ เอลิส อ่า เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกันนะ <laughs> ในคลิปตอนเย็นนะฮะ เดี๋ยวเอาภาพมาให้ดู และเพิ่ม costume สี่แบบ เอลิส ฝาแฝด วาเนสซ่า และซาฟีน่านะครับ โอ้ แล้วก็เพิ่ม dungeon พิเศษใหม่ เมื่อลงผ่านจะได้รับอุปกรณ์พิเศษของเอลิส และโกล โกลนี่คือทองที่เราใช้ประจำเนี่ยแหละครับ กิลแบน สไป ไรอัน น็อก พีดำ เทโอ แล้วก็หลินนะครับ ใครที่มีตัวมันก็ไปเปลี่ยนด้วยล่ะ จะได้ไม่โดนเขาตบฟรี <laughs> ส่วนทีมผมก็ตามระเบียบจ้ะ บางวันก็ถึก บางวันก็เวท บางวันก็ฟิสิกส์ เล่นไปเรื่อย โอเค เอลิส อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค มาแล้ว มาแล้ว อ่า อู้ มีคลิปใหม่มาจากทาง YouTube แล้วนะครับ ก็เป็นการแนะนำตัวของ เอลิส นะ จากกลุ่มก็มีแค่นี้นะครับ ก็ เอลิสนี่จะมี skill แบบไหน อลังการแค่ไหนก็มาดูอีกครั้งนะ โอ้โห skill แต่ว่าน่าจะแรงนะ skill เนี่ย เตรียมหิน awake ให้พร้อม แล้วเราจะไป ฟาดฟัน <laughs> โอเค โอเค แล้วก็ มาอยู่กับ การอธิบาย skill ของ Seven Knights ที่ปรับมาใหม่นะฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้ โอเค มาเริ่มจาก เริ่มจากรูดี้นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> หาข้อมูลก่อน Thailand Blogspot โอเค โอเค เริ่มจากรูดี้นะครับ อ่ะ เอาใหม่ เปิด เปิดแอนิเมชันได้ มาพี่ดีของเรานะฮะ passive เพิ่มพลังป้องกันให้ทั้งทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม buff กันสะท้อนให้ทั้งทีม และตัวเองได้รับ โจมตีกายภาพ และเวทมนต์ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ หมายถึงลด damage ทางกายภาพและเวทลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill หนึ่ง โจมตีหนึ่งเป้าหมาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้ง เร่ง buff ศัตรูทั้งทีม สาม turn โอ้ สาม turn เลยเหรอ ทั้งทีมด้วยนะ แล้วก็ skill ยกโล่ ยกโล่เพิ่มเลือดเทียม สี่พัน ให้ตัวเอง หก turn สะท้อนสถานะ สามครั้ง buff เพื่อนให้ทั้งทีมได้รับโอกาสบล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn เอา อุ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยดิ ตาย ตายยาก ตายยาก โอเค มาอยู่กับคนต่อไปเลย คนต่อไปก็ อะไรนะ ไอรีน เดี๋ยว อย่างนี้ดิ ไอรีน ไอรีนเพิ่ม buff เพิ่ม buff อันนี้ยังไม่ awake นะฮะ เพิ่ม buff P Attack ให้ทั้งทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตายฟื้นขึ้นมา ร้อย เอช พี นะฮะ เมื่อตาย เอ่อ skill หอกนะฮะ โจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้ง เก้า hit debuff สถานะช็อต หก สอง turn ทะลุ buff ด้วย ก็ skill หอกปักษา <laughs> เรียกอย่างนี้แล้วนะ หอกปักษา โจมตีกายภาพ ห้าเปอร์ ห้าเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง สี่ฮิต มีโอกาสติดสถานะช็อต สอง turn โอเค มาตัวต่อไป เรเชล เรเชล เมื่อโจมตีปกติจะลด cooldown skill ให้ทั้งทีม สิบ วินาที เพิ่มโอกาสโต้กลับให้ทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตายจะคืนสถานะ Phoenix หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลือด ได้เลือด เอช พี ด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นาน สาม turn เมื่ออยู่ในสถานะ Phoenix จะกันสถานะทั้งหมด จากสถานะ dead ก็ไม่ขึ้น damage dead นะฮะ ผมเคยลองละ <laughs> โจมตีหนึ่งเป้าหมายหกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติด เป้าหมายติด debuff รับ damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะไฟไหม้ สาม turn โอ้ แทนซีได้เลยเนี่ย แล้วก็ skill Phoenix โจมตีสามเป้าหมาย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage และพลังป้องกันของศัตรูลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn โอเค ต่อไปเดลโลน อันนี้มันไม่อัปเดตนี่หว่า เดลโลนใช่ไหม โอเค เจฟครับ เจฟ ลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสะท้อน damage กลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว การสถานะทั้งหมด หก turn เพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรู สายป้องกันและสมดุล ดาวหกแฉกนะ เนี่ยเนี่ยที่เจฟเป็นอยู่เนี่ย <laughs> ไปถึงสายสมดุลนะ ที่เจฟใช้อยู่ตอนนี้ skill skill ล่าง ใช่เปล่า เป็นคล้ายๆ อะไรนะ หัวปี <laughs> เออ skill หัวปีแล้วกัน โจมตีห้าเป้าหมาย ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง มีโอกาสติดมึนงง สอง turn เพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนที่ศัตรูลดลง โอ้แรง แล้วก็ skill มังกร เพิ่มโจมตีห้าเป้าหมาย ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง มีโอกาสติดสถานะไฟไหม้ สอง turn รู้ buff effect รู้ buff นะฮะ โอเค ต่อไป แต่ว่า วานิซ่า วานิซ่า วานิซ่าต้องดู Awake เลยดิ อ๋อไม่มีละ โอเค มาดูสไปค์กันก่อนนะฮะ สไปค์ Awake Awake buff ป้องกันสถานะให้ทั้งทีม สาม turn ป้องกันการโจมตีทั้งหมด สี่ turn เมื่อโดนโจมตีมากกว่า เอช พี ตัวเองจะคงเหลือเลือดเหลือหนึ่งและฟื้นฟู เอช พี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามค่า Attack ของตัวเอง นี่ก็ถือว่าใคร Attack เยอะก็ได้เปรียบตรงนี้นะ <laughs> โอเค แล้วก็ skill คล้ายๆน้ำแข็ง น้ำแข็งปาดอะไรอันเนี้ย โอเค โจมตีสามเป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง ทะลุ buff effect อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ skill น้ำแข็งแตก โจมตีห้าเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง มีโอกาสสูงทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็ง สอง turn เมื่อน้ำแข็งแตกจะทำ damage เพิ่มเติมอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่ไม่มีตัวกันสถานะนี่คือตายแหลกลานเลยอะ <laughs> โอเค skill Awakening โจมตี โจมตีห้าเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุ buff effect และ fix damage อีก สองพันห้าร้อย ศัตรูมีโอกาสติดสถานะแช่แข็ง สอง turn เมื่อน้ำแข็งแตกจะทำ damage เพิ่มอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันน้ำแข็ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าเยอะแล้วนะ อันเยอะกว่าอีก โอเค มาดู เอ้ย ไม่ใช่ คริส คริส คริสนี่ เมื่อกำจัดศัตรูจะได้รับ เอช พี เพิ่มขึ้นทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีปกติมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเดส สอง turn ถ้าเลย สอง turn คือตายห่า ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็น S นี่มันจะยังเหลืออยู่ประมาณหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งใช่ไหมมันก็ยังไม่ตาย เคยลองละ ไม่ก็สไปค์ครับ สไปค์ไม่ตายแน่นอน และเมื่อโดนโจมตี เอช พี จะลดลงไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้ง หมายถึงว่าสมมติจะเอา damage มาเยอะแค่ไหนก็ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของครั้งนั้นนะ ของ damage ตัวนั้นด้วย โอเคนะ โอเค สี่ เมื่อตายจะฟื้นคืนชีพในสถานะ dead สี่ turn ต้องลบ buff เอาเนี่ย ไม่งั้นเร่ง turn กว่าจะตายห่า โอเค skill อะไรเนี่ย คล้ายๆ คิดมันจะพุ่งลงไปทำอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค โจมตีสามเป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเดสสองครั้ง และมีโอกาสติดสถานะ ซ้ำทำให้ศัตรูตายทันที อู้มีซ้ำด้วยเหรอวะ โอ้เยี่ยมเลย โอเค skill คล้ายๆปากจระเข้เนี่ย <laughs> โอเค โจมตีห้าเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง ทำให้ศัตรูติดสถานะ dead ผลของ skill ฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ทำให้ศัตรูติดสถานะ ผลของ skill ฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ หมายถึงลด heal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn มีโอกาสติดสถานะ dead สอง turn skill awake ชุบเพื่อนทั้งทีม ชุบเพื่อนทั้งทีมตายเป็น undead สาม turn สอง โจมเพิ่ม buff โจมตีกายภาพและเวทมนต์ให้เพื่อนที่ชุบมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่ต้องพึ่งละ อะไร อะไรนะ เนี่ย ไอเนี่ย อะไรวะ ไอรีน เออ ไอรีน ไม่ต้องพึ่งไอรีนนะเนี่ย โอเค มาดู คนต่อไป ไอรีน ไอรีนเพิ่ม โจมตีกายภาพให้ทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทับกับเซอินนะครับ สอง โจมตี ตัวเองมี buff กันสถานะ มีการ damage ทั้งหมด สอง turn เออ แต่ก่อนไม่มีนะ เมื่อโดนโจมตีจะลด เอช พี ไม่สูงสุดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้ง เหมือนกับของคิดเลยครับ สี่ เมื่อตายจะฟื้นฟู จะฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill หอก โจมตีสามเป้าหมาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม สามครั้ง ตัวเอฟเฟกต์เร่ง turn อีกสาม turn โอเค อันนี้โจมตีห้าเป้าหมาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง ติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัตรูมีโอกาสติดหน้าไฟช็อต สอง turn แล้วก็ skill Phoenix ของราเชล โดราเชลมาวะเนี่ย เออ <laughs> โจมตีห้าเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง ลดเกจ awake ของศัตรูลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีมีศัตรูมีโอกาสติดสถานะไฟไหม้และไฟช็อต สอง turn dual เลยนี่หว่า มาดูครับคนสุดท้ายของเรา วาเนสซ่า วาเนสซ่านี่ ไม่มีชื่อด้วยหรอวะ ลืมอ่านชื่อ <laughs> ผู้ท่องกาลเวลา วาเนสซ่า skill passive ลดป้องกันศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดพลังป้องกันนะฮะ ลงของศัตรูลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทับของโอลี่นะฮะ หมายถึงเจ้าโอลี่ก็ได้ วานิซ่าก็ได้ มันมีสถานะมีเหมือนกัน แต่จะของวานิซ่าจะดีหน่อยก็คือ ตัวเองมี buff กัน damage สี่ turn นะ แต่ของอะไรนะ แม่นางโอลี่เนี่ย บางมาก แต่กันฮิตเยอะอยู่ <laughs> ก็เลือกใช้ได้นะ เมื่อโดนโจมตีจะลด เอช พี สูงสุดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้ง อันนี้ดีฮะ อันนี้ดีมาก อะไรนะ อ๋อ ลืมไป โจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าหมาย สองครั้งทะลุ buff effect นะฮะ ให้ทะลุเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โอเค นึกว่าสลับกัน <laughs> โอเค แล้วก็ skill นี้ โจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าหมาย สามครั้ง เพิ่ม cooldown ให้ศัตรู ยี่สิบ วินาที โอเค อันนี้เข้าโหมด Reverse Time ร่างเด็กนะฮะ ฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ buff ป้องกันโจมตีทั้งหมด สี่ turn reset skill cooldown ให้ตัวเอง reset skill awake ให้เพื่อน ให้ทั้งทีมไม่รวมตัวเอง อ๋อ หมายถึงว่าเพื่อนทั้งทีมมีโอกาสใช้ skill awake ได้สองครั้งนะครับ และทำให้หลอด awake เต็มเร็วขึ้น จ้ะ เร็วขึ้น <laughs> และเมื่อเข้าสู่โหมด Reverse Time จะเปลี่ยน skill ก็คือโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าหมาย สองครั้งทะลุ buff effect ติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ติด cri ร้อยเลยเหรอ ก็ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ แทนโอลี่เลยแป๊บ ไปถอดของก่อน <laughs> แล้วก็โจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าหมาย จาก แปดสิบ นะฮะ อันเนี้ย จาก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าหมาย สามครั้ง เพิ่ม cooldown skill ให้ศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเร่ง buff effect ทั้งหมด สาม turn แต่ก่อนมันไม่มีใช่ปะ เออ ไม่มี โอเค ก็หมดไปแล้วนะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ กด Subscribe ด้วยยิ่งดี แล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ จะได้มีคนมาดูเยอะๆ จะได้รีบแจกของไวๆ โอเค โอเคครับ ก็หลังจากจบการดู skill ไปแล้วก็ผมจะแถมการตี World Boss ระดับ ไล่หลักง่ายไปอีกครั้งนะครับ ก็ไปรับชมได้เลยครับผม <laughs>